สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ DITP ชี้ช่องการค้า โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และเป็นประจำทุกตอนนะคะ เราจะหยิบยกเอาสาระข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการทำการค้าระหว่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันจะมีปัญหาด้านราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่สูงขึ้นเนื่องจากภัยธรรมชาติ และมีปริมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการในประเทศ อีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องมาตรการกีดกันการนำเข้าของประเทศผู้ซื้อ อาทิ ระบบการจำกัดโควต้านำเข้า การกำหนดอัตราภาษีนำเข้าสูง หรือมาตรฐานนำเข้าสินค้าต่างๆ ที่อาจส่งผลกระทบกับการส่งออกไก่ของประเทศไทย แต่รัฐบาลไทยภายใต้ความรับผิดชอบของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้มีการกำหนดกลยุทธ์เชิงรุกไว้หลายประการ ไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนการผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์ในประเทศเพื่อนบ้าน การเจรจาต่อรองเรื่องมาตรการกีดกันทางการค้ากับประเทศผู้นำเข้า โดยใช้ประโยชน์จากเวทีการค้าโลก การสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยแก่ผู้บริโภคสินค้าไก่ในต่างประเทศ หลังปลอดไข้หวัดนก และส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่ม อีกทั้งยังพยายามสร้างความหลากหลายให้แก่สินค้า เพื่อสร้างความแตกต่างจากสินค้าคู่แข่ง การเร่งเปิดตลาดใหม่ที่มีศักยภาพ อาทิ ตะวันออกกลาง ที่อยู่ระหว่างการเตรียมงานวันนัดพบระหว่างผู้ประกอบการอิหร่านกับผู้ประกอบการไทยและตรวจโรงงาน ขณะที่ตลาดรัสเซียรอเพียงการอนุญาตนำเข้าจากทางการรัสเซีย พร้อมๆกับส่งเสริมการเชื่อมโยงเครือข่ายการนำเข้า และกระจายผลิตภัณฑ์อาหารไทยสู่ร้านอาหารไทยในต่างประเทศ รวมถึงแผนผลักดันร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเปิดตลาดไก่ โดยเฉพาะตลาดเกาหลีใต้ที่คาดว่าจะเปิดตลาดได้ในเดือนมิถุนายน 2558 นอกจากนี้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ยังจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์ที่ดีของสินค้าไก่ไทยในตลาดต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ผ่านงานแสดงสินค้าอาหารต่างๆ ผลจากการกำหนดยุทธศาสตร์เชิงรุกที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทำให้ตัวเลขคาดการส่งออกไก่ไทยปีนี้น่าจะสูงได้ถึง 620,000 ตัน เท่ากับเพิ่มขึ้น 5% เมื่อเทียบกับปีก่อน หรือมีมูลค่าประมาณ 2,570 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 83,500 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นไก่แปรรูป 430,000 ตัน และไก่สด 190,000 ตัน
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะสำหรับข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการค้าและการส่งออกค่ะ และถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะให้เข้าไปหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ www.ditp.go.th หรือว่าโทรศัพท์สอบถามก็ได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 1169 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ